逃げられると思うのか。
สวัสดีครับผมทาคุยะซึคาสะทาโดยะซึคาสะพาด พาโดรุซึคาสะนะครับ เออ นั่นแหละ ถ้าแค่พูดเฉยๆคงไม่ยอมเชื่อ เดี๋ยวผมแปลงร่างให้ดูเฮนชิน เฮคาสออฟ เคชิกันโต เดี๋ยวเดี๋ยวพูดก่อน เดี๋ยวให้พูดก่อนแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงไอ้หนู มันเสียงดังมันกลบเสียงพูดหมด โอเค สวัสดีอีกครั้งหนึ่งกับ ตะลุงยูคิครับ โอ้ตอนนี้เสียงแหบโคตรๆ ยังไม่หยุดอีก นี่จะหยุดได้ยังเนี่ยฮะ เสียงมันดัง มันรบกวน ให้พูดก่อนแป๊บนึง คุยกับตัวเองในในอดีตอีกแล้ว โอ้ โอ้ คิบะเหรอ ปกติชอบเรียกว่าคิบะยูจิมากกว่า ปกติชอบมาสค์ไรเดอร์ไฟมากกว่านะ <laughs>